โอ้ โอ้โย โอ้โย แม่ๆ เอ้ย โอ้ อ่ะ รางวัลลูก รางวัล
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ไม่ต้องสั่งเลยคราวนี้ เอาอีกแล้วนะครับ โอ้โห
แยบ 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 แยบลง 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 ลง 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 เออ นั่นแหละ
ตาสั่งตูลูนอนได้ยังคะ เห็นแต่พี่เล็กสั่ง โอ้ ตูลูเอ้ย FC อยากเห็นลูก FC อยากเห็น
ไหน ไหน ลองนอน นอนโชว์อีกทีเด้ นอนลง นอนลงเร็ว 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 ตูลูเอ้ย นอนลงเด้อ นอนลงเร็ว นอนลง นอนลงเร็ว นอนลง แยบสวยๆ นอนลง นอนลง นอน นอนลงเร็ว ลงดิ ลง นอนลงเร็ว ลงเร็ว ลง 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 สวยๆ สวยๆ ลูก นอนลง สวยๆ แยบลง แยบลงเร็ว แยบลง ถ้าไม่ลงไม่มีรางวัลนะ จะบอกให้ อ่ะ นอนลง ลง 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 เร็ว แยบลงเร็ว นอนลง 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 แยบสวยๆ แยบสวยๆ หันหน้ามาทางนี้ นอนลงสวยๆ สวยๆ นอนลงก่อน นอนลงก่อน ถ้าไม่นอนแม่กินนะ แยบลง แยบลงนะ แยบลงก่อน แยบลงสวยๆ สวยๆ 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 อุ้ย ขาที่ห้าทับกันอีกแล้ว ขาที่ห้าทับกันอีกแล้ว เออ เออ นี่ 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 เออ เออ มีเสียงคำรามด้วยนะครับ
นี่ วันนี้ตูลูอนุโมทนาสาธุบุญนะครับ อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันเด้
เอาลงเลย เอาลงเลย นอนลง นอนลงเลย ลงก่อน ลงก่อน โอเค เอาลง แยบลง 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 แยบ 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 เออ แยบลง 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 ลง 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 นอนลง สวยๆ สวยๆ เออ นั่นแหละ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่นะครับ รางวัลของนักเรียน เออ อ่ะ รางวัลของนักเรียน โอ้ ลุกขึ้น ลุกขึ้น
บอกว่าอันนั้นชมไม่ได้ ชมไม่ได้ เอาอีกแล้ว เอาแยบลง แยบลง เอาอีก เอาอีก แยบลง ลง เอาลง เอาลง แยบลง ลง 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 ทำให้ลงไม่ให้ เอาลง ลง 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 แยบลง ลง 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 นอนลง นอนลง สวยๆ นอนลง สวยๆ สวยๆ ลง สวยๆ สวยๆ เอ้ย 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 โอ้โห นักเรียนคนโปรด โอ้โห โอ้โห
เอาอีกแล้ว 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 ตูลู เอาอีกแล้ว โอ้โห แล้วจะไปหารางวัลที่ไหนให้นี่เนาะ เจ้าตูลูเอ้ย ลุกขึ้น เอาไหม เอานอนโชว์อีกครั้งสิ เอาไหม เอาไหม ตูลู เอาไหม เอานอนโชว์อีกครั้งสิ ไหนนอนโชว์สิ ข้าจะเอา เอาไหม เอาไหม โอ้ นึกว่าไม่เอา ที่ไหนได้เอาอยู่ โอ้โห นอนโชว์เลยนะครับ โอ้ย ตูลูเอ้ย ตัวแตกเลย โอ้ โห เอาอีก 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 จะลุกไปทำไมครับ
นะครับ เอาอีกแล้ว โอ้โห ตูลู จะเอาอีกเหรอลูก เอาอีกเหรอ เอาอีกเหรอ ถ้าเอาก็นอนลงดีๆ ลูก ถ้าเอานอนลงดีๆ เดี๋ยวจะเอาให้ นอนลงดีๆ เอาไหมล่ะ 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 ถ้าเอาก็นอนลงดีๆ โอ้ย ขาที่ห้า เอาไหมล่ะ ถ้าเอาก็จะนอนลง ถ้าเอานอนลงเร็ว นอนลงดีๆ ลูก นอนลงดีๆ เร็ว นอนลง ไป ไป ไป
ลองดิ โอ้ยยังไม่ได้บอกอะไรเลยครับ แค่พูดแค่นั้นแหละ มาแล้วรางวัลตูลูนะครับนี่รางวัลตูลูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่น้อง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  เฮ้ย พี่น้องพี่น้อง
ไม่คิดหรือเปล่า
พี่น้องพี่น้อง
ที่เราได้พบมันบังเอิญใช่ไหม
เย็นเย็น
รู้ใครเข้าใจ
เย็นเย็น
จับมือฉันไว้
ไม่ได้เห็นไหมไม่หาเรื่องจะลื่นอีกแล้วหาเรื่องจะลื่นอีกแล้วหาเรื่องจะลื่นอีกแล้ว โอ้โหเอาแล้วแม่แม่เอ้ยนั่งเหมือนเมื่อวานแล้ว ถ้าดูช้างเล่นโคลนที่ไรเนี่ยมันมีความสุขมากเลยนะมันสบายตา สบายใจ ดูสิแม่แม่ดูสิ ดูทางนี้บ้าง
หลับ
ทางนู้นเล่นทางนี้หลับ โอ้โหเอาแล้วแม่แม่เอ้ยนั่งเหมือนเมื่อวานแล้วอุ้ยตอนลื่น
ในบ้านแดงจะเห็นนะคะ โอ้ยคันฉี่ลูกอ๋อไม่ใช่ไม่โดน
พอตาเรามองกันฟิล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  ฟิลฟิลฟิล พอใจเราตรงกันฟิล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 ไป ลากูนอนละมองฟิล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 ไฟ พอตาเรามองกันฟิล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 ไฟ ห่วยห่วย พอใจเราตรงกันฟิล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 ไฟ
แม่ดูตรงแก้มนะครับมีอะไรออกมาเนาะ ไหลจวกออกมาเลย แล้วเราก็จะ ทำความสะอาดก่อนนะครับโอ้ออกแบบใสๆเลย นี่แหละครับเพราะว่าบางเชือกจะมีอาการขมับบวมให้เห็น แต่ว่าบางเชือกจะไม่มีอาการอะไรเลย เนี่ยของพี่ตูนะครับดูดิไหลออกมาเปียกไปหมดเลย พี่ตู ออกแล้วนะครับตอนนี้ พอเสกมีที่ท่าว่าจะหยุดแต่พี่ตูก็ออกนะครับ ทางนี้ออกแต่ไม่ค่อยแรงนะครับฝั่งนี้นะครับนี่ดูครับออกเหมือนกัน แต่ไม่ค่อยแรงนะเนาะมีออกนะครับแต่ไม่ค่อยแรง ดูมาด้านหน้า ออกแต่ไม่แรงฝั่ง ซ้ายนะครับแต่ฝั่งขวานี่แรงอยู่ นี่ฝั่งขวานะครับ ออกแบบใสๆ เลย เอากี่วันดีงวดนี้ งวดก่อน 9 วันหรือ 10 วัน แหม ดู ดู ทุกคนดู ดู เฮ้ย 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 อะไรวะ อะไรวะ ห้ามเตะรถกูนะเว้ย ห้ามเตะรถกูนะ ไอ้เด็กอ้วน <laughs> ทุกคนดู ทุกคนดู อย่า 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 ทุกคนดู ดู ดู เฮ้ย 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 เพิ่งดาวน์มาใหม่นะน่ะ ทุกครั้งมีแม่ๆ FC ช่วย แต่คราวนี้จะมีไหมล่ะ เออ ทำลายกันดิ จะมีคนช่วยไหมเนี่ย อย่า อย่า ทุกคน อย่า อย่า เจ้าหมู ดู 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 อะไรเนี่ย เห็นไหมเนี่ย อะไรเนี่ย เนี่ย เห็นไหมนี่ เห็นไหมนี่ อะไรเนี่ย เย้ เห็นแล้วก็หันหน้าหนี หันหน้าไป เดินหลังมา เร็ว แหม ดู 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 ทุกคนดู ดู ดูเอา ดูเอา ดู จะโดนหัวปู่ ทุกคนดูเอาเด้อ ปู่ไม่ได้เจตนาจะไปทำร้ายใครนะ ดูเอาเด้อ ถ้าอย่างนี้ปู่ก็ทนไม่ไหวเหมือนกันเลยทุกคนเอ้ย เอาแล้ว เอาแล้วแบบนี้ เห็นไหม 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 ปู่ไม่ทนแล้วนะทุกคนนะ <laughs> เฮ้ย ปู่ไม่ทนแล้วนะทุกคนนะ ไม่ทนแล้วเว้ย เอาแล้วทีนี้
Three, two, one, let's go.
ตื่นหมู <laughs> ตูตื่นทำไม นี่พวกเดียวกันนะ ดู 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 เจอหมู เจอพวกเดียวกัน
มีแต่แนวพ่อเลย
เออ
หาประสบการณ์ตูลู
เดินเป็นปูเลยทีนี้ เดินตะแคงข้าง เออ เอา
พ่อยังไปเลยนี่ ฮู้ยังว่าหมู หมู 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 นอนลงดีๆ ดีๆ ลูก ดีๆ ดีๆ ไหนนอนลงดีๆ ไหน ลง นั่งลง นั่งลง เออ นั่งลง โอ้โห นั่งเป็นด้วย ไหน ไหนพี่ตูขออีกรอบสิ นอนลงดีๆ ลูก นอนลงดีๆ แล้ว ขออีกรอบ ขออีกรอบ นอนลงดีๆ แล้ว ดีๆ นอนลงดีๆ ดีๆ ลูก ดีๆ ดีๆ ไหนนอนลงดีๆ ไหน ไหนทำยังไง ยกขาหน้าแอคชั่นหน่อยสิ เอานั่งลง นั่งลง นั่งลง เออ นั่งลง โอ้โห นั่งเป็นด้วย ไหนยกขาด้วย ยกขาด้วย แอคชั่นลูก แอคชั่น แอคชั่น แอคชั่นก่อน ไหนแอคชั่น ยกขาก่อน โอ้โห อันนี้คือท่านั่งนะครับ อันนี้ท่านั่ง นั่งกิน ท่านั่งกิน เออ ยกขาด้วยได้ไหม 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 ขายกได้ไหม ยกขาด้วยได้ไหม ไหนลองยกดูดิ ไหนลองยกดูดิ โอ้โห ยกไม่ได้ จะกินอะไร บนสูงด้วย บนสูง บนสูงด้วย บนสูง สูง เออ เออ สูง บนสูงเลย เออ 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 จำ เออ เออ จำ เออ โย่ จำ จำ สูง สูง เออ เออ จำ เออ จำ ลูก จำ เออ เออ เอ้ยยา จำ ลูก จำ เออ เอ้ยยา สูงอีก สู โอเค เอา นี่ ดีๆ ดีๆ หมดแล้ว สูง เอา สูง แข็ง หมดแล้ว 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 สูงไว้ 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 ลูก สูงไว้ จับเลย โอเคนะครับ โอ้ เอา โอ้ จำลูกจำ งาก็ไม่เล็กนะครับ นี่งาใหญ่อยู่ <laughs> แต่งาจะเรียวสักหน่อย นี่นะครับ นี่ดูหู ดูคอครับ โอ้ ใหญ่มาก โอ้ เสียงคำราม ยิ่งนอนนี่ยิ่งดูใหญ่บึกเลย นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนที่เข้ามาจับหูนะครับ จับหูตูลูนี่จับได้เลยนะครับ นี่จับนะครับ จับหูด้วยกันนะครับ โอ้ ปลอแมงกะกีด ไม่ตาแม่ไปอันไหน ปลอปือเลนุเท่า ปลอบินกีดไป ปลอปือเลนุเท่า นี่นะครับ
ปักก่อน เอาอีก กินอีกแล้ว โอ้ กินอีก กินอีก ปักก่อน ดึงไม่รู้เรื่องเลย นี่ กูจะกินเองเป็นบ่อยู่ ยังไม่อนุญาตเลย ลูกชายแม่นี่ไม่ได้เลย ให้ปู่เอาให้ก่อนก็ได้ ปู่ไม่เอาไปกินเองหรอก ใครจะกินหญ้าเป็นเหมือนตูเนาะ ถ้า 100% ตอนนี้ปู่คิดว่า ปู่รู้นิสัยพี่ตูกี่เปอร์เซ็นต์ มันมีอีกหลายอย่างนะครับ แล้วตูนี่จะดูยาก ดูยากตรงไหน เพราะว่าเขาเป็นช้างใหญ่ แต่ว่านิสัยเขานี่เหมือนช้างเด็ก คือมันดูยากตรงนี้ ดูยากตรงที่ว่าเขาไม่เหมือนช้างทั่วไปหนึ่ง แต่ความมั่นใจนี่ทุกอย่างนี่ก็คือน่าจะโอเคนะครับ แต่เรื่องนิสัยนี่เห็นไหม เห็นไหม มันเหมือนเขายังเด็กอยู่ตลอด เหมือนกับเด็กอ่ะ มันสามารถได้ตลอดเวลา อากาศแบบนี้เสี่ยชอบเลย ใช่ครับ ในสิ่งที่ปู่มั่นใจมันก็มี เห็นไหม เขาทำเหมือนเด็ก เขาไม่ได้ทำเหมือนช้างใหญ่ แล้วช้างใหญ่ที่ไหนก็ทำแบบนี้ มันไม่มีทุกคน ช้างใหญ่ที่จะมาเล่นกะโละกะเละกะโละกะเละแบบเนี้ย มันไม่มี ดูเอา ทุกคนดูเอา ดูสิ ช้างใหญ่ที่ไหนก็ไม่มีที่จะทำแบบนี้ ลองดูไปหลายๆ ช่องก็ได้นะครับ รับรองไม่มีแน่นอน มีก็มีแต่ช้างเด็ก ดูดิ เห็นไหม ช้างใหญ่ไม่มีทำแบบนี้จริงๆ โอ้โห โอ้โห นี่ดูดิ